สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการบรรยายแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท Newlife Power นะครับ ในยุคนี้สุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เคยไหมครับที่รู้สึกเหนื่อยง่ายทั้งที่พักผ่อนพอ รู้ไหมว่านั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายขาดเครื่องมือที่สำคัญในการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงาน เครื่องมือนั้นก็คือเอนไซม์นี่คือ บทที่เราใช้ในการบ่งบอกว่า ธุรกิจของเราจะมีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์สำคัญนั่นก็คือเอนไซม์เป็นตัว ขับเคลื่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดตามลำดับเลยนะครับ เบื้องต้นขอแนะนำ บริษัทสักนิดหนึ่งนะครับ บริษัทของเรานำเข้าเอนไซม์จากเมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ ชื่อเอนไซม์ว่า KLN นะครับ จดทะเบียนอย.เลขที่ 103-13353-1-0004 ผลิตโดยบริษัทกวางโจวไบหยุนซาน Product Management and Sales จำกัด นำเข้าโดยบริษัท Key Life of Enzyme นะครับ of Enzyme จำกัด หรือที่ย่อว่า KLN นั่นเองนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท Newlife Power จำกัด ซึ่ง2บริษัทมีเจ้าของเป็นผู้บริหาร คนเดียวกันนะครับ ก็คือประธานสุชาดานาดี ผลิตจากวัตถุดิบ ก็คือมีสับปะรด มีมะละกอผง มีข้าวโพดผง มีข้าวเจ้าบดผง บักวีก และก็น้ำตาลอ้อย วิธีรับประทานก็คือชงกับน้ำ 180 มิลลิลิตร วันละ 3 ซอง การเก็บรักษาก็เอาไว้ในอุณหภูมิปกติ หลีกเลี่ยงแสงแดด ความชื้นและก็ความร้อนนะครับ ธุรกิจ เทรนสุขภาพนะครับของ Newlife Power ขับเคลื่อนด้วยเอนไซม์ภายใต้แผนการตลาดแบบ MLM นะครับ ด้วยแผนการตลาดลูกผสมนะครับ คือ Binary และ Uni ของบริษัทจะไม่มีคริปโตเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แผนการตลาดมีแผนอยู่ 2 ลักษณะ ก็คือเราก็เลยเรียกว่าแผนการตลาดแบบไฮบริด คือมี Binary และก็ Uni เข้ามาอยู่ในการคำนวณจ่ายผลตอบแทนนะครับ การสมัครสมาชิกก็ง่ายนะครับ มีบัตรประชาชน มี book bank มีค่าธรรมเนียม 300 แล้วก็มีคู่มือ มีซีดี ซึ่งรวมมูลค่า 370 บาท แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงโปรโมชั่น ก็จะไม่เสียค่า ธรรมเนียมค่าสมัครตรงนี้นะครับ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องนะครับ กับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เรามีผลประโยชน์ที่ผู้ร่วมธุรกิจจะได้รับทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ก็คือขายปลีก 20-100% ข้อที่ 2 โบนัสแนะนำ 80-90% ข้อที่ 3 ก็คือโบนัส balance ทีมคำนวณฝั่งอ่อนก็คือ 75% ก็คือจับคู่นั่นเอง โบนัสบริหารองค์กร matching นะครับจ่าย 5-25% นะครับสูงสุด รายได้ ในข้อ uni นะครับในข้อ uni ก็มีการจ่ายถึง 10-200% นะครับรับ 20 ชั้น คนตีเป็นคนก็คือคนละ 40 บาทเนี่ยนะครับตามสายเลือดนะครับอันนี้ยังไม่ได้แก้ตามสายเลือดไม่ใช่ตามโครงสร้าง โบนัส mobile นะครับเป็นตำแหน่งสูงสุดนะครับได้ค่าคีย์ 10% แล้วก็ปันผล all sale ทั่วโลก 3-6% กองทุนท่องเที่ยวแต่วันนี้ด้วยความที่บริษัทเราเปิดใหม่เราก็จะขอพูดข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะครับเรามาเริ่มกันเลยการลงทุนในธุรกิจ ที่เข้ามาร่วมกับ Newlife Power ก็คือมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ Silver ใช้ PV 400 PV ใช้เงินลงทุน 2,500 บาท Gold 800 PV ใช้เงินลงทุน 5,000 บาท Diamond 4,000 PV ใช้เงินลงทุน 25,000 บาทแต่ปัจจุบันบริษัทมีโปร Diamond ออกมานะครับไม่ต้องใช้เงินถึง 25,000 ประหยัดไปได้เยอะใช้เงิน เพียง เดี๋ยวนะ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทได้ เอนไซม์หรือสินค้าไป 2 กล่องได้800 PV ก็จะได้ตำแหน่ง Diamond นะครับรับได้คุณสมบัติเต็มรับโบนัสตามเงื่อนไขเลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็น mobile นะครับมี PV 8,000 PV เงินลงทุน 50,000 บาท ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับบริษัทโปรโมชั่นออกมาก็คือได้ เอนไซม์12 กล่องเงินลงทุน 30,000 บาทได้ 4,800 PV นะครับแล้วก็รับโบนัสเต็มตามเงื่อนไข แล้วก็ยังมีข้อพิเศษก็คือ Silver Gold Diamond นะครับ สามารถสะสมขึ้นตำแหน่งได้โดยไม่จำกัดเวลาซื้อครั้งเดียว ส่วน mobile นะครับซื้อครั้งเดียวในบิลเดียวอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขง่ายๆนะครับเป็นโอกาสที่คนมีเงินน้อยกระตังน้อยสมัคร Silver เข้ามาก็สะสมขึ้น Gold ขึ้น Diamond ได้นะครับ มาดูโบนัสแนะนำนะครับเป็นโบนัสข้อแรกหลังจากเรารู้ว่าลงทุนเท่าไหร่อย่างไรแล้ว โบนัสแนะนำเนี่ยจ่าย3ชั้นลึก 90% นะครับรวม 90% จะมี Silver Gold Diamond แล้วก็ Mobile เรามาดูว่าใครได้ชั้นไหนบ้าง Silver นะครับ Silver Gold Diamond Mobile ถ้าเป็นการแนะนำชั้นลูกมา generation ที่ 1 ก็ได้รับค่าแนะนำ 80% เท่ากันหมดเลย ส่วนชั้นหลานก็จะได้แค่ Diamond กับ Mobile นะครับชั้นละ 5% ส่วนเหลนได้เฉพาะ Mobile นะครับเพิ่มมาอีก 5% ตรงนี้ที่บอกว่า 3 ชั้นลึก 90% นั่นคือของ Mobile นะครับ Diamond ก็ได้ 2 ชั้น ดังนั้นการที่เราสะสมตำแหน่งก็ยังจ่ายค่าแนะนำในการที่เราซื้อสะสมซื้อขึ้นตำแหน่งนะครับ ต่อไปโบนัสบริหารทีม 75% ก็คือการจับคู่จ่ายเราแนะนำซ้ายมา 1 คนนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำ320 บาทคือค่าแนะนำ 80% หมายความว่าเราซื้อเอนไซม์กล่องใหญ่ 2,500 บาทมา 1 กล่องนะครับก็จะได้ 400 PV ก็ได้ค่าแนะนำ320 บาทข้างขวาก็เหมือนกันนะครับเราซื้อ เอนไซม์กล่องใหญ่มา 1 กล่องได้ 400 PV เราก็ได้ค่าแนะนำ320 บาทจับคู่นี่คือข้อนี้เลยนะครับจับคู่อยู่ที่ 75% ก็คือ 300 บาท เรามาตามโครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับเราจะได้รับโบนัสโดยรวม940 บาท ต่อไปเป็นบริหารทีมอ่อนนะครับ ก็คือโครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับเราจะเข้ามาสู่ธุรกิจด้วย Silver Gold Diamond หรือ Mobile ก็ตามทีนะครับเราก็เริ่มทำธุรกิจตามรูปแบบของเครือข่ายหรือ MLM นะครับเรามีซ้ายมา กลุ่มหนึ่งนะครับขวามาอีกกลุ่มหนึ่ง แล้ว ด้วยแผน Binary คำนวณตามโครงสร้างนะครับ เห็นโครงสร้าง ไม่ว่า upline ไหนๆจะวางลงมาก็นับรวมคำนวณรายได้ให้กับเราหมดทั้งซ้ายทั้งขวาวิธีคำนวณก็อย่างนี้นะครับ ถ้าด้านซ้ายมา 100,000 คะแนนด้านขวามา 40,000 ก็คำนวณ 75% โดยเอาฝั่งอ่อนมาหักลบคำนวณกับฝั่งแข็งก็จะได้โบนัส 30,000 บาท แล้วพอหักลบกันออกไปด้านแข็งก็จะเหลือ 60,000 ก็เก็บเอาไว้ไม่ล้างรอบไม่ล้างทิ้งไม่มีเงื่อนไขในการล้างรอบล้างทิ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเก็บเอาไว้คำนวณในวันถัดๆไป แล้วมาดูวิธีคำนวณเรายกตัวอย่าง Mobile นะครับ Mobile ได้มา 50,000 PV คูณ 75% ก็ 37,500 คะแนนฝั่งแข็งที่เหลือนะครับก็เก็บเอาไว้เพื่อคำนวณในวันถัดไปดังนั้น Mobile จะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 35,000 บาทต่อวันนะครับทุกท่านก็อยากรู้ว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่ก็เอา30คูณเข้าไป นี่คือวิธีการจ่ายนะครับ ผู้นำทั้งหมดนะครับถ้าทำงานเป็นทีมการเติบโตการมีองค์กรโตๆมาคำนวณแบบนี้ก็เป็นไปได้แน่นอนนะครับทีนี้มาดูว่าโบนัสของแต่ละตำแหน่งเนี่ยมี limit ในการรับโบนัสแต่ละวันเท่าไหร่ Silver นะครับไม่ว่ารายได้เราจะมาเท่าไหร่นะครับจ่ายสูงสุดวันละ 1,000 บาทเท่านั้น Gold ไม่ว่ารายได้ที่คำนวณจะมาวันละเท่าไหร่เราได้รับวันละ 2,000 บาทเท่านั้น Diamond ได้รับวันละ 20,000 บาทนะเนี่ยที่บอกว่าถ้าเราเห็นโอกาสแล้วเราก็เห็นโปรของบริษัทอยู่ที่ ซื้อแค่ 800 PV แล้วก็ได้ตำแหน่ง Diamond เลยซึ่งไม่ต้องจ่ายมากมายนะครับก็รีบฉกฉวยคว้าโอกาสเอาไว้นะครับ และก็สุดท้าย Mobile นะครับจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 35,000 บาทดังนั้นถ้ามันมีรายได้เข้ามาเกินตำแหน่งเราเช่นเราเป็น Silver มีรายได้มา 5,000 นี้ก็ล้นแล้วนะครับเราต้อง up ตำแหน่งให้ทันมาเป็น Gold ก็ยังล้นอยู่ดีนะครับงั้น Diamond เนี่ยเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็ค่อยพัฒนาอัปเกรดหรือซื้อ เพิ่มไปเป็น Mobile ในภายหลังถ้ามันรองรับเกิน 20,000 แบบนี้นะครับก็ง่ายๆดังนั้น เมื่อทีมโตรายได้ล้นก็ต้อง up ตำแหน่งเพื่อรองรับรายได้กัน ต่อไป มาถึงข้อ matching บ้างก็คือ โบนัสจากโบนัสของทีมงานนั่นเองก็จะจ่ายทั้งหมด 25% 4 ชั้นลึก ก็จะไม่มี Silver นะครับข้อนี้ก็จะนับตั้งแต่ Gold Matching Silver จะไม่ได้ก็จะได้เหลือแค่3ตำแหน่งก็คือ Gold Diamond แล้วก็ Mobile มาชั้นลูกนะครับ Gold จะได้ Matching ลูก 5% Diamond ก็ 5% Mobile ได้ 10% นะครับมาดูชั้นหลานนะครับชั้นหลานจะไม่ได้ Matching ของหลานนะครับ Gold จะไม่ได้ Matching ของหลานก็จะเหลือ Diamond กับ Mobile แล้วต่อมาเหลนนะครับ Gold กับ Diamond ก็จะไม่ได้ Matching ของเหลนนะครับจะได้เฉพาะ Mobile เท่านั้นเอง แล้วโหลนก็เช่นเดียวกันนะครับ Gold กับ Diamond ก็จะไม่ได้ก็จะได้แค่ Mobile สรุปแล้ว Mobile ก็จะได้ Matching ชั้นเหลนด้วยรวมแล้วก็ 25% ตามที่จั่วหัวข้อเอาไว้นั่นเลยนะครับคือพูดในตำแหน่ง Mobile สูงสุดก็คือ 25% 4 ชั้นลึก เรามาดูต่อนะครับในเรื่องของข้อโบนัสเราพูดย้อนไปนิดหนึ่งโบนัสข้อที่1แนะนำโบนัสข้อที่2จับคู่ไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีโบนัส4ข้อข้อ3ก็คือ matching ข้อ4ก็คือ unilevel งั้นข้อ3กับข้อ4เนี่ยจะต้องรักษายอด โดยเมื่อเรามองว่ารายได้จาก matching มีความสมเหตุสมผลคุ้มค่า บริษัทกำหนดเงื่อนไขแค่ซื้อสินค้าเข้ามา เดือนละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นหมายความว่าสินค้าของเราเอนไซม์ปกติ 2,500 บาท เราก็จะซื้อได้ในราคา 2,000 บาท นั่นหมายถึงว่าเราก็จะเอาเงินหรือเอาโบนัสที่รออยู่ใน matching ของลูกเนี่ยมาคำนวณว่าเราอยากซื้อเราคุ้มค่าไหมเราก็สามารถดำเนินการได้งั้นเดือนละ 2,000 บาทก็ได้สินค้าไปดูแลสุขภาพ 1 กล่อง ทีนี้มาดูข้อ matching นะครับ matching ก็จะเป็นลักษณะ roll up ก็หมายความว่าลูกถ้าอยากมีรับ matching หลานอยากรับ matching เหลนโหลนอย่างเงี้ยก็จะมีเงื่อนไขว่าก็ต้องมีการรักษายอด ถ้าไม่รักษายอด หลานก็จะ up มาเป็นชั้นลูกนะครับ ถ้าหลานไม่รักษายอดนะครับ เหลนก็จะ up มาเป็นชั้นหลาน มันก็จะเป็นการรักษา สายเลือดให้ยังอยู่เป็นลำดับลำดับไม่มีการขาดช่วงนะครับ ไม่มีการทิ้งช่วง หมายความว่าการที่เรา มา ต้องการมีโบนัสจากข้อ matching เนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้อย่าลืมเดือนละ 2,000 บาท ถ้าเราเห็นความคุ้มค่าแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องของ matching ลูก matching หลาน matching เหลนนี่คือข้อที่ 3 ของโบนัสนะครับแต่นี้ อย่างที่บอกก็คือซื้อซ้ำ1กล่อง 2,000 บาทต่อเดือนได้สุขภาพ ซื้อซ้ำแล้วก็ได้รับโบนัส 2 ทาง อันนี้เป็นข้อสรุปตรงนี้นิดหนึ่งก่อน ต่อไปก็คือมาดูตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเรามีลูกนะครับ เรามีลูก สักเท่าไรคนเดียวเราแนะนำมา1คนลูกมีรายได้ 100,000นะเราคูณ 10% เข้าไปเราก็จะได้ 10,000 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรามีลูก10คนล่ะ เราได้โบนัสจากโบนัสลูกคนละ 10,000 ถ้าเรามีลูก10คนเราก็จะได้ 100,000 ดังนั้น ถ้าเรามีสักหลายๆหลายๆลูกหลายๆหลานนี้ทุกท่านคิดดูว่าเราจะมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น passive ได้ ในระยะเวลาไม่ไกลไม่นานเลยนะครับ ถ้าเราทำงานเป็นทีม แล้วก็ทำงานมีหลักการรู้วิธีทำงานเป็นอันนี้เป็นต้นนะครับงั้นต้องขยันสปอนเซอร์นะครับ ข้อนี้เพื่อจะทำให้เรามีรายได้ พูดง่ายๆว่ามีรายได้เยอะทั้งในแง่ของอะไรล่ะ binary แล้วก็จะมีผลประโยชน์มากๆ คือในแง่ของ matching และก็ uni ยิ่ง uni เนี่ยยิ่งเรามีลูกเยอะนะครับ มันก็จะทำให้เรามีรายได้เยอะนะครับ เพราะว่าเข้าใจ คนละ40 บาทนะครับ40 บาทเลย เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียด ทีนี้ การซื้อซ้ำเนี่ยที่บอกไว้แล้วคือรับโบนัส 2 ช่องทางก็คือ Matching กับ Uni Level นะครับ Uni ก็คือรายได้ 40 บาทต่อ 1 รหัสนะครับจากองค์กรลึกเข้าไป 20 ชั้น รับโบนัสสูงสุด 40 ล้านบาท แล้วก็มาดูนะครับ ชั้นที่ 1 เนี่ยถ้าพูดถึง Binary เต็มหน้ากระดานเนี่ยเราก็จะได้ 80 บาท ชั้นที่ 2 ก็จะทวีคูณขึ้นไปใช่ไหมครับเอา 80 บาทคูณ 4 เอา 80 บาทคูณ 8 เอา 80 บาทคูณ 16 คูณ 64 ก็จะออกมาเป็นจำนวนเงิน 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ รวมขึ้นไปก็หลายบาทแล้วนะครับ ทีนี้มาดูต่อไปชั้นที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 16 นี้ก็ 2 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ มาดูชั้น 20 นะครับ ชั้น 20 เนี่ยตัวเลขกลมๆก็คือ 40 ล้าน มีคนล้านกว่าคน ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกแต่เนี้ยเราคำนวณให้เห็นความให้เห็นแบบเต็มแม็กว่าถ้ามันเติบโตได้แบบนี้มันจะมีเงินอยู่ใน Uni Level เนี่ยถึง 40 ล้าน แต่ถ้าได้ไม่ได้ก็คิด 50% คิด 25% คิด 10% 5% อย่างที่เราเข้าใจกันเนี่ยเราก็จะเห็นจำนวนเงินมหาศาลนั้นเราจะเห็นได้ว่าแผนของบริษัท Newlife Power เนี่ย ค่อนข้างที่จะจ่ายคุ้มจ่ายเต็มนะครับแต่ว่าข้อ 3 ข้อ 4 อย่างที่บอกถ้าท่านไม่รักษาสิทธิ์ในการรับโบนัส 2 ข้อ 3 ข้อ 3 ข้อกับข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ย 2 ข้อหลังคือข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยท่านก็จะไม่ได้รับโบนัสตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามายกตัวอย่างถ้าสมมติเรามีองค์กร 10 คน บริษัทจ่าย คนละ 40 บาทก็ 400 นะครับ100 คนก็ 4,000 1,000 คนก็ 40,000 10,000 คนก็ 400,000 นะครับ ถ้าแสนคนก็ 4 ล้าน ถ้า 1 ล้านคนก็รับไปเลย 40 ล้านนะครับ เฉพาะที่ซื้อซ้ำนะครับ อันนี้คือแผนข้อที่ 4งั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราสปอนเซอร์ ลูกส่วนตัวเยอะๆไปพร้อมกับการทำธุรกิจ ในเรื่องของ Binary อย่างเงี้ยแล้วก็สปอนเซอร์เอาไว้เยอะๆในเบื้องต้นเนี่ยพอมาถึงข้อ Matching มาถึงข้อ Uni เนี่ยเราจะรับจุกๆกันเลยนะครับนั้นวิธีการที่จะเอาชนะแผน เขาเรียกว่าไฮบริดเนี่ยเราต้องเป็นคนที่ขยันตั้งแต่เบื้องต้นเพราะว่าพอไประยะหนึ่งเนี่ยความเติบโตมันมาเนี่ยหลังจากที่เรามีลูกหลายๆคนมีลูกก็จะมีหลานหลายคนหลานก็จะมีเหลนหลายคนเหลนก็จะมีโอคือ uni เนี่ยนับตามสายเลือดวางตรงไหนก็นับหนึ่งตรงนั้นนี่ทุกท่านคิดว่า20ชั้นเนี่ยโอกาสที่เราเขากำหนดไว้20ชั้นโอกาสที่ลูกเราจะสืบสายเลือดไปถึง20ชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันก็โอกาสล้นยากแต่ว่าเขาก็ให้สุดๆไปเลยนะครับ เนี่ยทุกท่านมันก็ติดอยู่ตรงที่ว่าเราจะ รักษายอดไม่รักษายอดเท่านั้นเองนะครับนั้นวิธีการจ่ายโบนัสนะครับก็ตอนนี้จ่ายทุกวันอยู่กำลังเป็นช่วงต้นๆนะครับบริษัทก็เอาใจสมาชิกแต่ว่าเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบการจ่ายแบบนี้นะครับ1 ถึง 5นะครับจ่ายวันที่10ถ้าเราคำนวณผลงานเรามีวันที่1 ถึง 5ก็จ่ายวันที่10ถ้ามีผลงาน6 ถึง 10ก็จ่าย15ก็จะคำนวณทุกวันเนี่ยนะครับแต่ไม่จ่ายถ้าเรามีผลงาน11 ถึง 15ก็จ่าย20ถ้ามีผลงาน16 ถึง 20ก็จ่าย25ถ้ามีผลงาน21 ถึง 25ก็จ่าย30ถ้า26 ถึง 30ก็จ่ายวันที่5เป็นแบบนี้นะครับโมบายและยูนินะครับปิดยอดทุกสิ้นเดือนนะครับจ่ายทุกวันที่10ของเดือนถัดไป ที่เห็นด้านบนเนี่ยคือจ่ายของไบนารีนะครับงั้น ยูนิกับไอตัวโมบายนะครับเขาก็กำหนดจ่ายวันที่10ของเดือนถัดไปแล้วก็วิธีปิดยอดก็คือ วันนั้นนะครับไม่เกินเวลา 23 น.นะครับหากเลยเวลาก็นับเป็นยอดของวันถัดไป นี่คือการคำนวณนะครับนั้นที่สุดแล้วเนี่ยการทำแผนไฮบริดของบริษัท Newlife Power เนี่ยก้าวแรกที่ง่ายที่สุดก็คือคุณต้องทำในวันแรกคือแค่มี2คน เงื่อนไขแรกก็คือซื้อสินค้ามาเพื่อเริ่มต้น ให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีก่อนนะครับต้องเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยการ บริโภคสินค้าเพื่อยืนยันผลิตภัณฑ์เพื่อนำไปบอกต่อข้อ2ก็คือมีรายชื่อตามสมควรนะครับเพื่อคัดหาคน2คนที่ใช่นะครับที่จะสามารถเคลื่อนองค์กรต่อไปได้นั่นหมายความว่า2คนที่ใช่คือคนที่อยากมีสุขภาพดีเหมือนกับคุณ แล้ว โค้ชหรือ upline ก็จะแนะนำคน2คนให้กับเขานะคือคนของเขาเนี่ยแหละเราก็จะไปช่วยสปอนเซอร์ช่วยเป็นโค้ชให้แบบนี้นะครับนี่คือแผนการตลาดแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท Newlife Power นะครับที่ทุกท่านลองศึกษารายละเอียดถ้าหากว่าสงสัยประการใดก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับ ที่ upline หรือผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะครับเพื่อจะได้มีรายละเอียดที่เข้าใจชัดเจนเพื่อจะเป็นโอกาสในการเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา Newlife Power เป็นบริษัทเปิดใหม่นะครับ ถึงเปิดยังไม่นานเหมือนกับท่านเข้ามาตอนนี้ก็เหมือนต้นสายแล้วที่สำคัญก็คือมีสินค้าที่เป็นจุดแข็งที่ฉีกทุกกฎนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่อาหารเสริมแต่เป็นเอนไซม์ที่มีความแข็งแรงหมายถึงเป็นจุดแข็งในการที่มันสามารถขายตัวเองได้พูดขายตัวเองได้ดังนั้น แม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่า MLM ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือแต่ว่านั่นคือมุมมองของคนภายนอกแต่ว่าสมาชิกภายในหรือผู้ที่เข้ามาสัมผัสบริษัทก็จะเข้าใจทันทีว่าบริษัท Newlife Power เนี่ยได้หาจุดแข็งที่เป็นจุดขายที่เป็นจุดเดินตลาดมาเอาไว้อย่างชนิดที่ว่าแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกท่านได้เป็นอย่างดีนั้น ขอให้ทุกท่านฟังแผนการตลาดการจ่ายผลตอบแทนของบริษัท New Life แล้วก็ให้เห็นโอกาสนะครับแล้วเข้ามาร่วมงานกันแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดี
ไม่